สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เคยพามาเที่ยวแต่เวลาน้ำแห้งค่ะ วันนี้พามาชมน้ำขึ้นมั่งค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ พี่น้อง ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ อากาศดีดีค่ะ มาชมบรรยากาศน้ำขึ้นด้วยกันค่ะพี่น้อง สาวสาพามาแต่เวลาน้ำแห้งเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่สาวสาจะพามาชมเวลาน้ำขึ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อากาศดีดีพี่น้อง ตะวันกำลังตกดินค่ะ ตะวันกำลังตกดิน สวยสวยพี่น้องจ้ากำลังลงน้ำค่ะพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นมาค่ะพี่น้องจ๋า ฟังเสียงน้ำไปน้ำกันค่ะพี่น้องจ้า อากาศดีๆค่ะ บายบายจ้าพี่น้อง